โอ้นี่มันอะไรกันทุกคน fireball เหรอครับเนี่ย โอ้น่าสนใจจังเลยผมสงสัยจังเลยว่าถ้าผมตบมันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับลองดูไปเลย Yes K โอ้ว้าวนี่มันโคตรระเบิดนี่หว่าสุดยอดไปเลยนะครับ วู้
ねえ、もっと好きになってもらいたいの。頭の中は君ばっかっていうか、ちょっとなんて向いてない。
ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับช่อง nicenathapong กันอีกแล้วนะครับในซีรีส์เดิมนะครับ NiceSystem นะครับเป็น episode ที่ 2 แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำแบบที่ต้นคลิปได้บอกไว้เลยนะครับนั่นก็คือการ summon fireball ที่แบบใหญ่เบิ่มๆแล้วทำให้เกิดระเบิดประมาณนี้นะครับมันทำยังไงวะทำไมแบบโอ้ทำไมมันระเบิดแรงขนาดนี้มันสร้างยังไงนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับคลิปนี้ก็อาจจะสั้นด้วยซ้ำนะเพราะว่ามันทำง่ายมากนะครับนั่นแหละครับแต่ก่อนไปดูคลิปนี้กันก็ขอไลค์สัก10ไลค์แล้วกันนะคลิปนี้คลิปที่แล้วขอ20ไลค์แล้วรู้สึกว่ามันได้ไม่ถึงก็เลยขอ10ไลค์แล้วกันในคลิปนี้ครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับไปดูกันเลย ก็วิธีทำนะครับก็ง่ายๆเลยครับอันดับแรกเราก็ต้องทับ summon fireball ขึ้นมาก่อนนะครับผมแล้วก็ใช้ตัวหนอนนี้นะครับเป็นแบบเหมือนจะคือจะสื่อว่าแบบเรา summon นะจุดที่เราอยู่อ่ะไม่ได้ summon ที่พิกัดอะไรแบบนั้นนะคือจุดที่เราอยู่เป๊ะๆคือตัวหนอนนี้นะครับผมไม่รู้จะพูดยังไงให้เข้าใจได้มากกว่านี้แล้วครับไม่รู้จะพูดยังไงโอเคตามนั้นต่อมาเราก็จะกำหนดค่า NBT นะครับเหมือนที่เราเคยพูดไปตอนที่แล้วนะครับสำหรับเรื่อง TNT นะครับแต่ว่านี้จะเป็นกำหนดค่า NBT ของ fireball นะครับเริ่มจากอันนี้สำคัญเป็นหลักเลยนะครับ ExplosionPower นะครับผมรู้สึกว่าค่าแบบ default ของ ExplosionPower ของ fireball ปกติเนี่ยน่าจะอยู่ที่ 4 นะครับเท่าที่ผมไปอ่านมาผ่านมานะครับผมแต่คราวนี้ผมจะตั้งเป็น 100 เว้ยเพื่อให้มันแบบระเบิดแบบตู้มไปเลยนะครับแบบหายให้หมดเกลี้ยงเลยอะไรเงี้ยนะครับนะก็อย่าลืมที่จะกำหนดค่า direction ให้มันด้วยนะมันจะได้แบบไม่กลิ้งไปไหนก่อนที่เราจะตบมันนะโอเคแล้วก็ใช้เครื่องหมายนี้แล้วก็ 0.0 แล้วก็ลูกน้ำ 0.0 เหมือนเดิมแล้วก็ลูกน้ำ 0.0 เหมือนเดิมครับเอาเป็นว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการ summon โอเคแล้วก็กด enter แค่นี้นะครับแล้วก็ได้แล้วนะครับเจ้า fireball นะครับแล้ววิธีใช้งานมันนะครับง่ายๆเลยครับก็แค่ลองตบมันดูนะครับ <laughs> แค่นี้เองนะครับทีนี้เราก็สามารถ summon รัวๆแล้วก็ ก็ตบมันรัวๆได้เลยนะครับ นั่นแหละครับโหบอกเลยนะครับโคตรมันนะครับเราอยากจะพาทุกคนไปดูอะไรให้ดูแบบจะพาไปดูอะไรนี่ให้ดู โอเคนะครับอย่าพามาดูอะไรนี่เว้ยดูนี่นะดูใต้ดินนะครับคือแบบจะสื่อว่ามันระเบิดแบบทุกทิศทางแบบใต้ดินมันยังทะลุแบบทะลุตัวลงมาได้เลยเว้ยดูดิแป๊บนึงนะจะสื่อเดี๋ยวหาก่อนนะประมาณแบบตรงเนี้ยแบบคือมันทะลุมาทะลวงมาเลยนะครับอันนี้มันเลวินปะเนี่ยดูดิแบบทะลุแบบทะลุแบบเจาะว่าเจาะแบบเจาะเลยอะแบบเนี่ยประมาณเนี้ยถือว่าแบบสุดยอดมากเลยนะครับสำหรับเจ้า fireball ตัวนี้นะครับผมก็แค่นี้แหละครับที่บอกแล้วว่าคลิปนี้แม่งสั้นชิบหายไม่มีเหี้ยนะครับผม ก็สำหรับสาระของคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ผมขอบ่นท้ายคลิปอีกนิดนึงแล้วกันนะครับผมจริงๆคลิปนี้ผมก็ตั้งใจอยากจะอัดเพื่อที่แบบจะทดสอบไมค์ด้วยนะครับว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะผมเอาลองมาอัดคลิปนะครับคืออีกใจหนึ่งคือกูเสียดายตังค์ด้วยนะครับที่ซื้อไมค์ไปตั้ง 2,000ไอ้เหี้ยคือมันก็ต้องลงทุนอัดคลิปบ้างนะครับแต่ก็ยังรู้สึกนั่นกับตัวเองอยู่นะครับว่าทำไมแบบเมื่อไหร่เรากูจะพูดเก่งได้สักทีนะครับหรือว่าผมต้องใจเย็นก่อนแล้วค่อยพูดวะ นะครับพอมาเรื่องไมค์ปุ๊บเนี่ยผมก็อยากจะบอกต่ออีกนิดนึงว่าที่คลิปนี้เสียงคีย์บอร์ดมันดูแบบดังๆนิดนึงเพราะว่าผมยังไม่ได้เอายังไม่มีขาไมค์นะแบบขาไมค์ที่แบบเป็นยึดกับโต๊ะอะตอนนี้ผมยังตั้งกับพื้นแบบพื้นโต๊ะไปเลยนะครับก็เป็นรูปนี้เลยนะครับประมาณนั้นคือมันก็จะแบบเวลากดคีย์บอร์ดมันก็จะแบบ นี่นะครับเฮ้ยแต่ทุกคนก่อนไปผมอยากโชว์นี้มากเลยนะครับไมค์ตัวนี้มันทำสเตอริโอได้ด้วยนะเว้ยดูนี่ โอ้อันนี้คือเสียงทางซ้ายนะครับและคือเสียงทางขวาเฮ้ยดูดิโคตรเท่เลยนะครับแล้วก็จะมีโหมดนี้อีก แบบก็คือเป็นโหมดแบบรับหน้าหลังแล้วก็โหมดรอบทิศทางนะครับแบบประมาณนี้เลย ไอ้เหี้ยสรุปคลิปนี้กูมารีวิว fireball หรือกูมารีวิวไมค์วะ นั่นแหละครับโอเคครับเดี๋ยวมันจะยาวนะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามหาคอนเทนต์อัดมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมนั่นแหละนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเลยนะกันนะครับผมสวัสดีครับโอ้ยเหี้ยตกใจหน้าตัวเองยึดไหม <laughs> ตกใจ